สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องเบื้องหลังดีลใหญ่เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดีลไหนคะเนี่ย
โดมินิค โซบอสไลไงครับ ที่ย้ายจากแอร์เบ ไลป์ซิกมาลิเวอร์พูลค่าตัวตั้ง 60 ล้านปอนด์เนี่ย
อ๋อ ดีลนั้นเองค่ะ ตอนฤดูร้อนปี 2023 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราจะอิงจากบทสัมภาษณ์ของเขาเลยนะ ใน Liverpool Echo คืออยากจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมมันเร็วขนาดนั้น
อืม จริงด้วยค่ะ จำได้ว่าตอนนั้นข่าวออกมาเร็วมาก
ใช่ครับ ประเด็นคือเส้นตายมันกระชั้นมาก โซบอสไลมีเวลาตัดสินใจแค่ 3 วันเองครับ 3 วัน
โห 3 วันกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ขนาดนี้เหรอคะ
คิดดูสิครับ กดดันน่าดูเลย เหตุผลก็เพราะว่าไอ้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญา หรือ Release Clause ที่ระบุไว้ในสัญญาครับ
ค่ะค่ะ ที่ว่าถ้ามีทีมยื่นเท่านี้สโมสรต้องปล่อยตัว
ถูกต้องครับ ตัวเลขนั้นมันกำลังจะหมดอายุพอดีเป๊ะเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถ้าลิเวอร์พูลไม่ยื่นตอนนั้น ก็อาจจะต้องไปเริ่มเจรจาใหม่ ซึ่งคงยืดเยื้อน่าดู
ใช่เลยครับ แล้วบริบทตอนนั้นลิเวอร์พูลก็กำลังเรียกว่ายกเครื่องแดนกลางเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ มีทั้งแม็กอลิสเตอร์ เอนโด กราเฟนแบกเข้ามาพร้อมๆกันเลย
ขณะที่ไลป์ซิกเองก็คงอยากรั้งตัวโซบอสไลไว้อยู่แล้วแหละ
แน่นอนค่ะ นักเตะคนสำคัญขนาดนั้นลิเวอร์พูลเลยต้องใช้ช่องทางค่าฉีกสัญญาเนี่ยแหละค่ะ ถึงจะเร็วที่สุด
แล้วก็มาถึงจุดที่โซบอสไลบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้ตัดสินใจง่ายขึ้น
จุดไหนเหรอคะ
การได้คุยโทรศัพท์กับ Jurgen Klopp ครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลตอนนั้น
อ๋อ การคุยกับคล็อปโดยตรงนี้เอง น่าสนใจค่ะ
ใช่ครับ ในบทสัมภาษณ์เขาเล่าเลยว่า พอเป็นลิเวอร์พูลติดต่อมา แล้วยิ่งพอเป็นคล็อปโทรมาคุยเองเนี่ยมันตัดสินใจไม่ยากเลย
อืม เข้าใจได้เลยนะคะ บารมีของคล็อปนี่ไม่ธรรมดา
เขาก็บอกนะว่าตอนคุย FaceTime ก็แอบเกรงๆนิดหน่อย แต่ก็พยายามคิดว่าคล็อปก็คนธรรมดาคนหนึ่งแหละ
แล้วการที่คุยกันเป็นภาษาเยอรมันได้ ก็น่าจะช่วยได้เยอะนะคะ
ใช่ครับโซบอสไลบอกว่ามันทำให้คุยกันง่ายขึ้นมาก แล้วพอวางสายเท่านั้นแหละ ทุกอย่างก็เดินหน้าปุ๊บปั๊บเลย
คือมันน่าสนใจตรงนี้นะคะว่าการได้คุยกันส่วนตัวแบบนี้กับผู้จัดการทีมระดับโลกเนี่ย มันมีพลังขนาดไหน
ครับผม
ในโลกที่แบบว่ามีแต่เรื่องเงินเรื่องเอเจนต์การที่คล็อปโทรหาเองมันเหมือนเป็นการซื้อใจกันเลยนะคะ
ใช่ เหมือนมันมีปัจจัยความเป็นมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจอย่างเดียว
จริงค่ะ มันแสดงว่าเรื่องแบบนี้ก็ยังสำคัญอยู่เนาะ
แต่ก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าไอ้ปัจจัยเรื่องใจแบบนี้มันจะสำคัญกว่าข้อเสนอดีๆจากทีมอื่น หรือความมั่นคงเดิมๆที่ไลป์ซิกได้จริงๆหรือครับ
อืม ก็เป็นคำถามที่ดีนะคะ ดิฉันคิดว่ามันคงผสมผสมกันไปล่ะค่ะ
ผสมกันยังไงครับ
ก็คือทั้งแรงดึงดูดจากโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆ กับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลแล้วก็ผู้จัดการทีมที่เขาคงชื่นชมอยู่แล้ว
ครับ
กับความพร้อมของตัวนักเตะเองด้วยที่อาจจะอยากหาความท้าทายใหม่ๆ พอดี พูดถึงเรื่องการต้องห่างครอบครัว
การปรับตัววัฒนธรรมใหม่ คนใหม่ๆ ภาษาอีก
จากที่เคยต้องเรียนเยอรมันก็ต้องมาเรียนอังกฤษอีก
ใช่ครับ แล้วก็แรงกดดันที่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาว่า เราดีพอสำหรับทีมที่ใหญ่ขึ้น ต้องพยายามหนักกว่าเดิมอีก
แต่ดูเหมือนว่าครอบครัวนี้เป็นเหมือนแกนหลักของเขาเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เขาเน้นเรื่องนี้มาก บอกตลอดว่าถ้าไม่มีครอบครัวคอยหนุนหลัง ก็มาไม่ถึงจุดนี้
อืม น่ารักจังค่ะ
เขาเล่าแบบภูมิใจเลยนะ ตอนได้ชูถ้วยคาราบาวคัพกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลแรก บอกว่าเหมือนฝันวัยเด็กเป็นจริงส่วนหนึ่งแล้ว
เป็นก้าวแรกที่สำคัญเลยนะคะ
มีเกล็ดเล็ก ๆ ด้วยนะ พ่อเขาคุณโซโซบอสไลนะครับ เป็นคนเก็บเหรียญรางวัลทั้งหมดที่เขาเคยได้เลย
โหจริงเหรอคะ
ส่วนตัวโซบอสไลเองก็จะทำแบบจำลองถ้วยรางวัลเก็บไว้ อย่างถ้วยคาราบาวคัพก็ทำเก็บไว้แล้ว บอกว่าอยากมีห้องเก็บถ้วยของตัวเองในอนาคต
ถ้ามองภาพรวมจากเรื่องนี้นะคะ จะเห็นเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องในสนามหรือค่าตัวอย่างเดียว
ครับ
แต่พวกแรงผลักดันส่วนตัว ความฝัน การสนับสนุนจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะครอบครัวเนี่ย มันสำคัญมาก ๆ ในการสร้างนักกีฬาระดับโลกขึ้นมาคนหนึ่ง
มันมีความหมายลึกกว่าแค่เรื่องฟุตบอลจริง ๆ ครับ เขายังพูดถึงการปรับตัวนอกสนามด้วยนะ อย่างเรื่องการติดต่อกับเพื่อนเก่า
อย่าง Erling Haaland เหรอคะ ที่เคยอยู่ซัลซ์บวร์กด้วยกัน
ใช่ครับ ตอนนี้อยู่แมนซิตี้เป็นคู่แข่งกันไปแล้ว
ก็ยังคุยกันอยู่เหรอคะ
คุยกันอยู่ครับ แต่เขาบอกว่าเวลาคุยกันจะไม่ค่อยคุยเรื่องบอลเท่าไหร่
อ๋อ คงคุยเรื่องอื่นแทน อาจจะเพื่อผ่อนคลายความกดดันกันเนาะ
น่าจะอย่างนั้นครับ สรุปแล้วเนี่ยการเจาะลึกครั้งนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย
ค่ะ ว่าการย้ายทีมของโซบอสไลนี่มันมีอะไรมากกว่าที่เห็น
ใช่ครับ มันมีทั้งแรงกดดันเรื่องเวลา จากค่าฉีกสัญญาที่กำลังจะหมดใน 3 วัน
แล้วก็การคุยกับคล็อปที่เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
ครับทำให้ตัดสินใจง่ายขึ้น แม้ต้องจะเจอความท้าทายเยอะแยะ แต่ความฝัน แรงสนับสนุนจากครอบครัว แล้วก็ความภูมิใจที่ได้แชมป์แรกกับทีม
ทั้งหมดนี้ก็เป็นแรงผลักดันสำคัญของเขา
ใช่เลยครับ
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามน่าคิดไว้นะคะว่า นอกเหนือจากอิทธิพลของผู้จัดการทีม หรือ deadline ที่มันบีบมากๆแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีปัจจัยส่วนตัวอะไรอีกไหม ความทะเยอทะยานลึกๆ หรืออาจจะเป็นเคมีบางอย่างที่เรามองไม่เห็น
อืม
ที่มันผลักดันให้นักเตะอายุน้อยๆ กล้าตัดสินใจเรื่องใหญ่ที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตค้าแช่งเขาไปเลย ภายในเวลาแค่ 72 ชั่วโมง
นั่นสิครับ อะไรมันมีน้ำหนักมากกว่ากัน
ใช่ค่ะ ระหว่างโอกาสทองตรงหน้ากับทีมยักษ์ใหญ่ หรือความมั่นคงความคุ้นเคยเดิมๆที่ก็ดีอยู่แล้ว
เป็นคำถามที่คงไม่มีคำตอบตายตัวจริงๆอะครับ
นั่นแหละค่ะ น่าคิดมากๆค่ะ